โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการด้านสุขภาพ ลดความแออัด และระยะเวลาในการรักษาในโรงพยาบาลเขตเมือง จัดบริการหน่วยแพทย์เฉพาะทางและจิตอาสาออกให้บริการในพื้นที่ชนบทห่างไกล เพิ่มโอกาสเข้าถึงประชาชนกลุ่มเสี่ยง และคัดกรองความเสี่ยงในโรคต่างๆ โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดหนองบัวลำภู ออกให้บริการประชาชนที่อาคารอเนกประสงค์ เทศบาลตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู นายแพทย์ไพฑูรย์ใบประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองบัวลำภู พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร แพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนองบัวลำภู ร่วมพิธีเปิด โดยดร.วุฒิพงศ์สิริสถิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธาน
ดิฉันแพทย์หญิงไอรดาสายปัญญา รองผู้อำนวยการด้านบริการปฐมภูมิ โรงพยาบาลหนองบัวลำภู ในนามตัวแทนของบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข มีความยินดีอย่างยิ่งที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภู ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานคิกออฟนโยบาย โครงการพาหมอไปหาประชาชน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลหัวนา ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู กระทรวงสาธารณสุข มุ่งมั่นพัฒนายกระดับระบบบริการสุขภาพ ศักยภาพบุคลากร และหน่วยบริการทุกระดับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน ให้ครอบคลุมในทุกมิติอย่างเป็นรูปธรรม มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพ ถูกต้องครบถ้วน และเป็นไปอย่างต่อเนื่อง ดิฉันขอขอบคุณท่านดร.วุฒิพงศ์สิริสถิต นายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในงานคิกออฟในวันนี้ และขอเรียนเชิญท่านได้ให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เป็นลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
วันนี้ผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันนี้ กระทรวงสาธารณสุขตระหนักถึงการเพิ่มโอกาสและการเข้าถึงการคัดกรองโรคที่เป็นปัญหาความเจ็บป่วยที่สำคัญของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร และพื้นที่ที่มีประชาชนอาศัยอยู่ค่อนข้างหนาแน่นซึ่งขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุข ให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมสะดวก และได้รับการค้นหารักษาโรคในระยะเริ่มต้นได้อย่างทันท่วงที ลดอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากโรคสำคัญ ช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ลดภาระค่าใช้จ่ายในด้านการรักษาพยาบาลทั้งของประชาชนและรัฐบาล โครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 มีวัตถุประสงค์เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชนซึ่งจัดให้มีคลินิกตรวจรักษาโดยแพทย์เฉพาะทางและจิตอาสาด้วยการจัดบริการ Minimum Service Package 7 คลินิกและคลินิกเพิ่มเติมตามบริบทของปัญหาในพื้นที่ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการพาหมอไปพบประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับโครงการพาหมอไปพบประชาชนนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราได้จัดโครงการร่วมกันแล้วก็ในวันนี้นะครับ ผู้บริหารท้องถิ่นผู้บริหารท้องที่แล้วก็หน่วยราชการก็มาร่วมเป็นจำนวนมากและโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องในเขตตำบลหัวนานะครับมารับการบริการอย่างมากเพราะ
ก็มากัน7คลินิกนะครับทั้งคุณหมอ ทันตแพทย์แล้วก็พยาบาล แล้วก็ห้องแลบและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดก็วันนี้ก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาเพื่อทำภารกิจนี้นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อเทิดพระเกียรติในหลวง เนื่องอายุครบ 72 พรรษาในปีนี้นะครับวันนี้คลินิกที่มามีทั้งหมด 7 คลินิกครับได้แก่ คลินิก ทันตกรรมนะครับคลินิกโรคตาคลินิกกระดูกและข้อ คลินิก ส่งเสริมการมีบุตรคลินิกคัดกรอง มะเร็งลำไส้ใหญ่ คลินิกคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดีและตับอักเสบครับ
กระทรวงสาธารณสุขมุ่งมั่นพัฒนายกระดับระบบบริการสุขภาพ ศักยภาพบุคลากร และหน่วยบริการทุกระดับ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนให้ครอบคลุมทุกมิติ มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ถูกต้องครบถ้วนอย่างต่อเนื่อง